ยังไงถึงตัวติดกันคะกับหน่องธนา
เราจริงๆเราไม่ค่อยได้เจอกันนะคะแบบนานๆทีถึงจะเจอกันแล้ว
แสดงว่าที่เห็นในไอจีคือถ่ายถ่ายรวบยอดไว้เลยตอนเจอก็คือถ่ายไว้เลย
ใช่เราก็ถ่ายไว้เลยถ้าแบบหมูมุดได้ไปเที่ยวด้วยกันถ่ายไว้หลายๆรูปก่อน
ถ่ายไว้จัดเต็มไปเลยแล้ว
เยอะๆอ่
ใช
ค่อยลงทยอ่ยอ๋อเหรอ
า ค่ะ คือต่างคนต่างทำงานเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วด้วยช่วงนี้ด้วยมันแบบ
อ๋อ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 
ไปกินข้าวด้วยกันไปเดทเงี้ยไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลยอ่ะ
ใช
อื่
คือต้องระวังตัวเนอะ
ม ใช่ใช่
คนมีแฟนช่วงเนี้ยต้องต้องอดทนเนอะ
ใช่ค่ะคนไม่มี
ถูกว่า
ต้อง
แฟนก็ก็ลำบากหาแฟนยากอะจริงมันแบบไม่ไม่รู้จะไปหาที่ไหนพี่วันๆอยู่แต่บ้านอะ
แล้วรุ่นพี่จะอยู่ได้อย่างไรอ่ะแต่จริงๆแล้วหน่องอ่ะเขาจีบเขาตั้งแต่แรกๆแล้วเธอปฏิเสธเขาก่อนถูกไหม
ใช่
เพราะอะไรอะคะ
คือเหมือนมันเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบไม่อยากมีใครแล้วมันเหนื่อยเหนื่อยกับการมาแบบนั่งปรับตัวนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะมันแบบ
อ๋อ
เออ
เหนื่อยอะอยากแบบทำงานฉันก็เหนื่อยแล้วว่าทำไมฉันต้องมานั่งแบบปรับกับเธอด้วยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็แบบเออโอเคอะลองเปิดใจให้เขาดู
อือหือ
อะไรอะไรที่เราประทับใจผู้ชายคนนี้เป็นแฟน
สิ่งที่ประทับใจคือตอนที่ตอนที่เราเป็นโควิดเลยค่ะ
อ๋อตอนนั้น
ใช่คือหนูรู้สึกว่าเหมือนตอนที่หนูเข้าโรงพยาบาลหนูโดนคนด่าเยอะเหมือนเราล้มแรงมากอะ
ปีที่แล้ว อืม
เราแบบตกจากที่สูงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็พูดประโยคนึงว่าแบบเราล้มไม่แรงหรอกนะว่าเขาลองอยู่อะไรเงี้ย
โอ
อืม
หนูแบบ
้
เออจริงอ่ะ
จะมีสักกี่คนอ่ะเนาะ
เนอะ
โดนใจ